ตีออก
ตีบ่
ตีออก
เอาก่อน
โอ้ย มาตีตาหาสเต็กอย่างกูไม่ได้เฮ็ดตากูจะเฮ็ดหีมึง ตีขาพุ่นนะออกนะ
แต่ว่าเนาะ
โอ้ย มา
วาย
เอาหยับมาหยัง อย่าหยับมา
ว่าหยับจากไหนไฟด้วยนะ
มันบ่ฮอน
ฮอน
บ่ฮอนก็ยังว่าบ่ฮอน
ฮอน
อย่าสีดมาทางพี่
ทึกมือกู บ่ฮอนตีออกดีๆ
มอนเตี้ยตัว
ผัวทองไว้ในใจผัว
ตีออก
เป็นหยังแม่หมอ เจ้าเป็นหยัง
ว่าสมพอมันบ่ได้ผัวละ
เป็นหยัง
มันหีเหม็น หีเหม็นหีเหม็น
รู้จังไหนว่ากูหีเหม็น
พุ่นอ่ะมีฮอตจีไข่ข่างพุ่น เฮ้ยน้ำบ่อาบนะ อาเตรียมตัว
โอ๊ตเอาผัวทองไว้ในใจ
โอมเก่งเกมาหาเก่งเก คนข้าเคฮีหนคนตาโปฮีสวน บ่ได้บวชกันย้อนฮี
โอ๊ตเอาเพื่อนสาวโอ๊ตเอา โอ๊ตเอาผัว ทองไว้
โอมสะผู้สะ ขางงักขางแงน คอยท้อแค่แลนมาตามกู โอมสะหงตีผู้
เสร็จเรียบร้อย โอ้ยหัวเทียนบอดเลยเป็นไง
เป็นจังไดเพื่อนสาวลงแล้วนะ
ไฟไหม้มวยกู
อีหยังก็
ไม่มวยกู
ว่าละแม่ก็เป็นสีคิ้วๆเนาะ
เป็นจังได้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
หีจะใหญ่แน่นะวี
ไหน โอ้เต็มคาราเบลไปเลย ไม่ต้องกลัวแล้ว
โอ้
นี่ให้มันจังซี่นะให้ย่างไปแล้วมันจังซี่นะจังซี่นะ
โอ้โห
โธ่
โอ้ยอย่าเบิ่งกากหลายตอน มันกสิไงของมันอยู่นั่นละ
สองฝ่ามือ
ใหญ่ปะ
คือกีบอูด
ลงแล้วมึงอยากลองของบ่
ก็อยากล่องตัวล่องเดียวก็อยากล่องตัว
ไป เดี๋ยวกลัวมาให้ลอง
ป๊าดคือสมดีแท้
เอามา โธ่
คือสิเอาผัวเจ้าของไม่ให้ล่องมาดิแม่
ได้ลองแท้ละ
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีล่องเดียวมันเที่ยวผัวไม่ให้ลง
เออ
ดีแท้ดีวะ
ใจดีคักยังว่าไม่ใช่อ้วน
จังว่าใส่ละผัวมึง
นี่ เห็นบ่ของล่อง
บอกไปเอาผัวมามึงเอามาอย่างลิปสติกจ้ะ
ใส่ลิปสติก
ปากกูบ่แดงบ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ยมันมาแมนแนวท้าปาก
ไม่หยัง
น้านังกูตัวเนี่ย เขาเอิ้นว่าประชิก
ปาราชิก
เออ
โอ้หันไงปะนี่บ้านกูบ่